นี่ครับ Safariland Ballast นะครับ ไฟ TLR7 นะครับซองหน้าสั้นไฟเล็กนะฮะ ใช้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเลเวล3นะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ เป็น RDS นะครับ ไฟแล้วก็ Red Dot นะครับ เพจเป็นรุ่นใหม่แล้ว Mid Right นะครับ มี Hood Guard นะครับ ตัวนี้ก็คือ ตัวไว้ใส่พวกIC ควบคุมกล้องนะครับ เวลาชักออกจากซองมันจะทำงานทันทีนะครับ ติดกับพวกกล้อง ASON นะครับ อันนี้เปิดไว้เพื่อ ลำปลายเกลียวนะครับ นี่ชื่อรุ่นนะครับ ไม่มีน็อตให้ปรับ ไฟฉายแล้วนะฮะเพราะว่าด้านในเขาทำบล็อกไว้แบบนี้ครับ มันจะแน่นฮะ มันจะแน่นแล้วก็มั่นคงนะครับ ตัวนี้ทำมาเป็นพิเศษนะครับ เป็นตัวการ์ดนะครับ กัน มีคนล้วงมือเข้าไปล้วงนิ้วเข้าไปในโก่งไกนะครับ แต่ตรงนี้ยังเป็นวัสดุ เหมือนพลาสติกนิ่มครับ เวลาเรากริปปืนนะครับ มันจะได้ไม่บาดนิ้วนะฮะทำให้มันนิ่มหน่อยนะฮะอันนี้ไม่แน่ใจเรื่องความคงทนนะครับอาจจะต้อง ได้รับการใช้งานมันสักระยะหนึ่งนะครับ ด้านในก็จะมีโครงแบบนี้นะฮะ ซึ่งทำให้ซองแข็งแรงมั่นคงนะครับ นี่นะครับ Safariland Ballast นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะ เบา นะครับ เบา เล็กแล้วก็วัสดุดีมาก วัสดุเดียวกับน่าจะวอลนะฮะหนาเลยดูสิ ดูตรงนี้เห็นไหมหนาเลยนะครับ แจ๋วมากแจ๋วมาก เดี๋ยวไว้รอชมตัวไฟใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ